สวัสดีครับพบกับกระผมอีกแล้วนะครับวันนี้กับทนายบอลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับเกี่ยวกับเอกสารทางทะเบียนของอาวุธปืนในวันนี้จะมาพูดเรื่อง การโอนอาวุธปืนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันในคลิปนี้ครับ การโอนอาวุธปืนโดยกฎหมายนะครับห้ามไม่ให้โอนอาวุธปืนให้แก่บุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนนะครับ แม้ว่าผู้โอนคือการจะเป็นผู้โอนปืนหรือมีปืนได้เนี่ยนะครับคือต้องได้รับใบอนุญาตหรือได้รับอนุญาตให้มีและให้ใช้อาวุธปืนได้อยู่แล้วนะครับ คือผู้โอนเนี่ยต้องมีใบอนุญาตอยู่แล้วแต่ถ้าการโอนนั้นเป็นการโอนอาวุธปืนให้แก่บุคคลที่ไม่มีใบอนุญาตนะครับ โอนให้แก่บุคคลที่ไม่มีใบอนุญาตให้มีและให้ใช้อาวุธปืนนะครับจะถือว่าผู้โอนมีความผิดนะครับ การโอนในที่นี้นะครับหมายถึงการโอนกรรมสิทธิ์อาวุธปืนของตนเองให้แก่ ผู้อื่น เป็นเจ้าของ การรับโอนอาวุธปืนทางมรดกนะครับ ก็ เช่นนะครับ เจ้าของปืนหรือผู้ที่มี ใบอนุญาตให้มีและให้ใช้อาวุธปืนเสียชีวิตนะครับ ในกรณีที่เจ้าของปืนเสียชีวิตนะครับกำหนดให้ทายาทนะครับหรือ ลูกๆของผู้ตายหรือบุคคลอื่นนะครับ ไปแจ้งตายนะครับให้ ทายาทหรือลูกๆไปแจ้งตายนะครับ ไปแจ้งตาย เกี่ยวกับการตายของเจ้าของปืนหรือผู้ที่มีใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนต่อนายทะเบียนให้ทราบภายใน30วันนะครับนับตั้งแต่วันที่รู้ ถึงการตายนะครับของผู้ตาย ถ้าไม่มีการแจ้งการตายให้นายทะเบียน ทราบเกี่ยวกับผู้ตายที่มีใบอนุญาตให้มีและให้ใช้อาวุธปืนอย่างนี้นะครับต้องถือว่ามีความผิดต้อง ได้รับโทษปรับหรือต้องปรับถูกปรับภาย 1,000 บาทนะครับ เราจะมาพูดกันเจาะลึกถึงเรื่องการโอน อาวุธปืนในทางมรดกนะครับการโอนอาวุธปืนในทางมรดกคือต้องมีคำสั่งศาลหรือขอตั้งผู้จัดการมรดกเพื่อจะ โอนปืนนะครับ สำหรับ นายทะเบียนที่จะต้อง ไปแจ้งตายหรือเราต้องไปแจ้งต่อนายทะเบียนนะครับ แจ้งการตายดังกล่าวนะครับให้แก่นายทะเบียนทราบนะครับก็คือ 1 นายทะเบียนท้องที่ที่ออกใบอนุญาตหรือ ให้มีหรือให้ใช้อาวุธปืนนั้นนะครับ ในท้องที่นะครับ 2. นายทะเบียนท้องที่ที่ผู้ตายหรือเจ้าของปืน มีภูมิลำเนาอยู่ 3. นายทะเบียนท้องที่ที่ผู้แจ้งตาย หรือผู้ที่แจ้งการตายมีภูมิลำเนาอยู่นะครับ เมื่อได้มีการแจ้งการตายตาม3ข้อนี้แล้วนะครับให้ทายาท ผู้ได้รับอาวุธปืนซึ่งเป็นมรดกของผู้ตายไปติดต่อกับนายทะเบียนท้องที่ภายใน6เดือนนะครับนับตั้งแต่ วันที่ผู้ตาย หรือเจ้าของปืนถึงแก่ความตายเพื่อขอรับใบอนุญาตนะครับ เพื่อไปขอออกใบอนุญาตใช้ไปขอรับใบอนุญาตใหม่นะครับ แม้ว่าทายาทเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ปืนนั้นแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า ยังถือว่าเป็นการมีอาวุธปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับซึ่งผิดกฎหมายอันนี้นะครับต้องไปยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนเพื่อขอใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืน ก่อนนะครับซึ่งทางราชการจะต้องพิจารณาว่าทายาทมีคุณสมบัติต้องห้ามตามกฎหมายหรือไม่ถ้าไม่มีนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะออกใบอนุญาตให้ต่อไปนะครับ ซึ่งการโอนหลักคร่าวๆก็มีประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่นะครับส่วนมากก็จะเป็นการโอน ปืนมือสองซื้อปืนมือสองที่มีการใช้แล้วหลักการโอนก็จะคล้ายๆกันก็จะประมาณนี้ส่วนการโอนทางมรดกก็จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกัน นิดหนึ่งนะครับซึ่งหากดูคลิปนี้ของกระผมแล้วก็สามารถ เอาไปติดต่อโอนได้เลยนะครับซึ่ง เมื่อผู้ที่ชอบเล่นปืนหรือมีอาวุธปืนนะครับได้ดูคลิปนี้แล้ว นะครับหรือจะอยากจะโอนปืนนะครับก็สามารถดูรายละเอียดนะครับในคลิปนี้หรือว่าใครที่มีข้อคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับคนที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องกับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ